สวัสดีท่านผู้ชมครับ น้องนะครับ ชาว YouTube ครับ ผ่านมาเจอครับ ผ่านมาเจอดูดีก็เลยถ่ายให้พี่น้องชมสักหน่อยครับ ใครโทรมาอีกเนาะนี่เนาะ โอ้สาวตันโทรมาครับ ว่าไงครับ
จ้า
เออ
อ่าเห็นเจ้าโทรมา
เออ แมนโทรไปถามว่าไอ้ทรายน่ะมันเท่าใด
โอ้ ไหน
ทรายแหม
บ่วางแปดพันนี่บ่ บ่รู้กันแปดพันเก้าพันบ่
อืม ไปเอาป่ะเนี่ย
อันได้ก่อน
พ่วงหนึ่งดิ
ห่วงหนึ่ง ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าได้ถามราคาเดี๋ยวแป๊บนึงจะโทรกลับเด้อเดี๋ยวโทรเด้อ
อืม จะให้สาวตันวิ่งทราย พ่วงหนึ่งครับ พอดีมีงาน เอฟ ซี โทรมาครับ บอกให้หาทรายให้นะครับพ่วงหนึ่งครับ แต่วันนี้จะไป จะไปหาสาวตันอยู่ครับวันนี้ ระหว่างทางนะครับ ก็เลยเดินทางผ่านมา เจอ เขากำลังขุดมันอยู่ครับ รถ ขุดมันนะครับ นิวฮอลแลนด์ครับ นิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ขุดมันครับ ว่าจังได ฮะ โอ้ โอเคได้ เอาวันไหน เอามือใดว่างแกมาเลยเด้อ เดี๋ยว ลงขางเฮียนได้นั่นล่ะ บ่แม่นขางเฮียนดอกบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านกุจิกอยู่ใกล้ๆบ้านนั่นล่ะ ฮะ ฮะ ไสก่อ โอ้ยกว้างกว้างเดินกว้าง <laughs> ย่านทางงานปราบเซียนโอ้ย ไปมื้อใด เอา บ่ล่ะก็บ่ฟ้าวปานใดล่ะ เดี๋ยวค่อยเว้ากันเดี๋ยวสิไปหาอยู่มื้อนี้ โอเค อ้าว เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ผานไถมัน คันนี้โอ้โห เยี่ยมมาก ไถปุ๊บแล้วก็ มีผานหน้านะครับเก็บ ใส่ปุ้งกีครับยกขึ้นเลยครับ เห็นว่ารถไถเฮ็ดมันแท้ครับ ผมว่าทำแบบนี้ก็ดีนะพี่น้องนะไปซื้อรถไถนะครับผม ไปซื้อรถไถเรา ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีหรอกไองานที่จะไปดัน ต้นไม้ดันตอดันอะไรนั่น ไม่ค่อยเยอะหรอกครับเอาแบบนี้ดีกว่าครับ เนี่ย ปุ้งกีแบบนี้ ปุ้งกีตักข้างหน้าแบบนี้นะครับ ใช้งานได้เยอะกว่าครับ แต่ราคามันก็จะแพงกว่า ราคาแพงกว่าครับ แต่ว่าทำงาน เวลาที่จะเอา ตักดินก็ได้ครับตักดินใส่รถดำก็ได้นะครับ ตักมันอย่างนี้ครับตักปาล์มอย่างนี้ครับ มัน เราขุดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ เก็บเข้าไปใส่ในปุ้งกีแล้วก็ยกขึ้นเลยครับ หน้าตักหลังขุด ท่านได้สวัสดีโชเฟอร์อยู่ครับ สวัสดีครับโชเฟอร์ครับ <laughs>
ว่า
สวัสดีครับโชเฟอร์
ครับผม
<laughs> โอ้อันนี้ดีเนาะ
เออ
ขุดแล้วปั๊บเก็บใส่อันนี้ยกขึ้นเลยป่ะครับอันนี้
แม่น
โอ้ใส่สลีพุ่นเต
พูนสลี
โอ้ สลีนั่นก็เอาคันนี้เตลาก
ครับ
ปาด เจ้าเฮ็ดงานมันหลายอย่างแท้ๆ <laughs>
เจ้าจังบ่เมื่อยหลายอย่างเจ้าเจ้าไปไสนี่
โอ้ ฮะ
เจ้าไปไสนี่
สิไปสีบุญเรื่องครับก็เลยผ่านมาเห็นก็เลย
อืม
ถ่ายพี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อนซะเนาะคือเฮ็ดดีแท้ซะเนาะ
อยู่บ้านยางบ่เจ้า
แม่นครับอยู่บ้านยางหลวง
ซุปเปอร์ยาวเด้อ
ครับ <laughs> มันมันเจ้าของเองบ่ครับเนี่ย
บ้านของพ่อใหญ่หมิงบ้านกุจิก
โอ้มันพญมิงเนี่ย
อืม
ซื้อเหล้าติเฮ็ดจังได๋
เหมาเพิ่น
เมาเหล้า
แม่นสามสิบไร่เหลืออยู่แค่นี้แหละ
อืม ซอสมิง
เราจะมี
เฮ็ดหยังบุซุมื้อนี้เกี่ยวข้าวติ
เออ ไอ้ขุดมันคือกันล่ะ
อ๋อ เกี่ยวข้าวคือสิแล้วแล้วเนาะ
เอารถซุปเปอร์ยาวเพิ่นเห็นแปลกดีเพิ่นเลยมา
<laughs>
นึก
อ๋อ
ว่ามาทวงหนี้
วานมาทวงหนี้ติ <laughs>
รถกับแผงเรื่องกี่รถล่ะที่นี่หนูจ่ายเหมือนแล้วหนูไปได้กับมันมาแล้วรอบนึงยังมันมาแก้ไขอิหยังให้
ติ ไสคันนี้บ่
แม่น
คันนี้ของคุณนายแม่พรสว่างดอกนี่เพิ่
อ๋อ
ของอันนี้ของคุณนายแม่พรสว่างมันมีอีกคันหนึ่ง
นซื้อให้
อ๋อ เออ
เขาจ่ายเหมือนเราก็เลยเอ้าจะมาทวงในจากไหนล่ะรถสี่ประตูปะเนี่ย
<laughs> โอ
คือบ่ไปเอาแหน่อยู่นาพ่อใหญ่วิทย์อะดินเหลือตั้งบักหลาย
้ นาผู้ใดเกาะ
นาพ่อใหญ่วิทย์
วิทย์ใด
พ่อใหญ่วิทย์ตรงโนนอุดมนี่
โอ
ที่หมู่เจ้าไปจกเอาบ่แม่นบ่
้
สาสามเหลี่ยมแล้วเหลือยังอีกอยู่สาหน่วยหนึ่งประมาณไร่หนึ่งได้อยู่
หม้องเอาหว่างล่าสุดว่างหั้นบ่ โอ้ อยู่ข้างกันบ่
อยู่ข้าง
มันมี ทันมีหม้องลงไหมครับ เดี๋ยวต้องหาหม้องลงก่อน อันนี้ตัวนี้มันเท่าใดวะ
อันนี้ผมไอ้ที่แรก
มันเป็นรุ่นเท่าใดนี่ สี่สิบเก้าบ่รึหยัง
ว่าไอ้ L T สามสามมัน T สิบเก้าแรงแหละแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบมันก็รถหกสิบแรง
โอ
คูโบ้ต้า
ติ อืม ยางมันใหญ่เนาะ นี่เนาะ
ใหญ่ดีสุด
ขอบยี่สิบสี่เนาะ แม่นบ่นี่
ที่แรกว่าสิเอาคูโบต้าแล้วเราหกสิบแรงมันก็ต่ำต่ำหนึ่งยกอยู่บ่ถึงสิบล้อ
อ๋อ
อันนี้มันล้อมันสูงทรงสูงนี่ยกถึงสิบล้อนะ
อันนี้ยกได้จักเมตรนี่ปากอันนี้มัน
พู้นแหล้ว
อัน
สิบล้อใส่สิบล้อ
อันนี้มัน มันแพงบ่
สองแสน
ตัว แต่ตัวไอ้ยกมันนี่แหมคานนี่แหม
แม่น
สองแสนแม่นบ่ครับ ต้องซื้อ ต้องซื้อพิเศษแม่นบ่
พิเศษไอ้ถ้าเป็นรถคูโบต้ามันไอ้มีมาแล้วอันนี้ผมไอ้ให้เขาเฮ็ดพิเศษให้
อืม ติ
ของ New Holland เนี่ยคันแรกคันต้นแบบ
อืม ครับ
ของ New Holland เนี่ย
โอ้
ผมเป็นคนบอกช่างบอกหยังว่าจั่งซั้นจั่งซี้
โอ้ เราไปกำกับเองเลยแม่นบ่นี่ ติดตั้งนี่
ที่แรกมันเฮ็ดมามันบ่ถูกต้องมันบ่ได้ใส่เสานี้ให้มันก็เลย
อืม
ค้ำแต่ข้างล่างมันสิบีออก
อืม
บอกว่านี่ต้องเฮ็ดคือคูโบต้านะ
ครับ
มันบ่แม่นตั้งใจเลยเป็นต้นแบบซื่อแต่ว่าคันหลังออกมาสี่ห้าคันหลังจากผมก็
อืม อืม
ดีคัก
ติ
อันนี้แค่คันต้นแบบมันซื่อ
ครับ ใช้งานแต่โดนไปนี่
ในปีที่สาม
คันนี้เดะ ที่เป็น อั่น แนวยกแบบนี้ ยกได้เที่ยละ
ยกได้ทีละแบบสามบุ้งกี๋ก็สิตันกว่า
อ๋อ ยกมัน อันนี้ฟันใส่นี่เลยแม่นบ่ครับ
เอาเอาหยังขึ้นฮ้อนเอาเดี๋ยวก็เวลานั้นก็ลากซีรีไปเขาห่มไม้ไว้เราก็เก็บใส่บุ้งกี๋แล้วให้คนงานฮ้อนอยู่เทิงๆ
รอนมัน โอ้ ตอนเก็บใส่ปุ้งกี๋นี่คือบ่ทันรอนแม่นบ่
บ่ทันฮ้อนแดด
ไปรอนเทิงเทิงรถ
เออไปฮ้อนเทิงรถ นำฮ่มไม้ตัวใด
โอ
จ้อดอยู่ฮ่มไม้คนงานจะบ่ฮ้อน
โอ้ มันค่อยเก็บง่ายว่าติ บ่ทันร้อนแบบนี้มันเก็บง่ายกว่าเนาะ
โยนเข้าบุ้งกี๋บุ้มบั้มบุ้มบั้มบั้ม
คือบ่ตักเอาโลด
ก็บ่ได้มันก็ได้ดิน
ฮะ <laughs> เอาฮ้อนเอาตัวเฮ็ดเฮ็ดให้มันมีรูสอดระบาย ฮ้อนก๊องแก๊งก๊องแก๊ง <laughs>
ที่ความคิดก็คือถ้ามีรุ่นใหม่มาอีกก็คือเฮ็ดเป็นมุ้งกี๋จั่งซี้คือจั่งรถแมคโครเราที่เขาไปตักผักอีโตกอะ
เออ เออ
หยุมเอานำ
เออ
กองไว้ก็หยุมเอาคือสิดีอยู่
เออหยุมเอา เห็นเขาหยุมอยู่เดะล่ะ เขารถคีบหยุมก็มีเดะล่ะ
เออรถคีบ
รถคีบแต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นกระเช้าแบบมัน
เออ
แนวกำแต่ว่ามีตาบักฮอดแหม
เออ
บัดนี้เขาก็กำแล้วปั๊บเขาก็สิดไว้ไว้ไว้ <laughs> ก็คูจากจากลง
ต้องใส่ไอ้
<laughs>
บังคับเป็นคือจั่งตัวคีบ ตรงคาบ
เออ แต่ว่าบ่เหลือดินน่ะขึ้นคือเก่า <laughs> ขึ้นคือเก่าซุมก้อนมันแหล้วมันบ่ออกให้
เป็นจั่ง
เอาครับทำงานให้เบิ่งดูล่ะบัดนี้
โอเคจัดไป
จัดไปครับ โอ้ ที สามจุดห้าศูนย์ครับ ไม่รู้ว่าแรงม้ามันเท่าไหร่นะพี่น้อง แต่ฟังเสียงเหมือนจะเป็นเครื่องสามสูบนะ เครื่องมันเป็นสามสูบป่ะเนี่ย
ครับ
เครื่องสามสูบป่ะ
บ่รู้คือกันครับ
ฮะ โอ้ยน้ำหัวเด้ น้ำเจ้าหัวเด้เนี่ย
ครับคือ เมื่อเช้าหาแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งดูว่ามันเป็นเครื่องจักสูบบ่รุ่นนี้วะ โอ้ผมมีบอกวะ
เก้าสูบแล้วไอ้ไอ้พวก เป็นพวกแบบหมุนเนาะ
โอ้สามสูบอีหลี สามสูบ
สามสูบ
อ่า
แล้วเข้า
โอ้ นี่ครับ หน้าตักหลังขุดครับ <laughs> เยี่ยมเลยพี่น้อง แบบนี้ครับ นี่ครับ อเนกประสงค์เนาะพ่อใหญ่ ขึ้นดิเบิดมันขึ้นเบิดป่ะพ่อใหญ่
มันก็ขึ้นดีอยู่ครับถ้ามันคันถ้าดินเปียกกว่านี้ก็ขึ้นดีบ่ขาด
เออ
ถ้าดินมันแห้งมันได้ก็ขาด
อืม เบิดแน่บ่เบิดแน่ล่ะวะติ
แม่นๆ ให้เบิดแท้ๆมาเบิดมันอยู่ในดินเนาะ
เออ แนวมันอยู่ในดินวะติ
ใช่
เห็นเบิดมันเสียงคักหลายมันก็ บ่แม่นวะตินี่แหละมันขาดออกจากกันเราก็มองบ่เห็นเนาะห่าลางเที่ยเนาะ
แม่นอยู่มันฝังอยู่ในดิน
นี่ อืม เท่าใดแล้วนี่พ่อใหญ่สองบาทเท่าใด
สองบาทสิบสาม
สองบาทสิบเอ้า ว่าหันสองบาทแปดสิบแล้ว
รถข้าวเดียวลำรถ
มื้อหนึ่งสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนได้แบบวูบวาบเลยครับมันเนี่ยเออ
สามเทื่อ มื้อนึงเดี๋ยวตอนเช้าขึ้นน้ำไม้น้ำเที่ยงน้ำไม้ก็ลงมาแล้วลงมาทำ
เออ มันเปลี่ยนกันเองเนาะ
แม่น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 
โอ้มันเนี่ยบ่มีมันบ่มี ไอ้นั่นครับมันบ่มีสมาคมคืออ้อยครับพี่น้องมันบ่มีแบบ เอ่อผู้ควบคุมราคาที่แน่ชัดนะ ไปยามเช้าไปเบิ่งมาแล้วนี่กูไปเบิ่งมาว่างหันนี่ สองบาท แปดสิบเพิ่นว่า
ไป
ขี่มอไซค์มาเบิ่งแล้ว <laughs> พอ
กู้มันไป
พอตะกู้มันไปเหลืออยู่สองบาทห้าสิบ
ไปบ่ได้เลย ที่เป็นลักษณะนั้นนะครับอีหลี
<laughs> คูณเด้เนาะติ
ไปยามเช้าขึ้นงามพุ่นแล้ว
เออ ยามเช้าขี่มอไซค์ไปเบิ่งแล้วพู้นแหล้วราคา งามดีพู้นน่ะ
เอาอยู่ YouTube เจ้าช่องไหน YouTube
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวเด้อตาเด้อ
โอ้ยว่าแล้วว่า
ฮะ
โอ้ยเบิ่งประจำ
เบิ่งประจำติ
เออ
อืม
โอ้ย เบิ่ง มีรายการอันไปรถดำรถหยังไปจังซั่น
ครับ
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งอยู่
คันผู้ใดเบิ่งรถคันผู้ใดเบิ่งรถดำก็สิเห็นผ่านตาอยู่อยู่ดอก
หลายอยู่
เห็น ดูอยู่
เออเห็นเห็นเห็น ทั้งสองนั่นเบิ่งอยู่นี่เบิ่งอยู่ เบิ่งดูอยู่หรอก
ครับ เบิ่งกดไลค์ให้นำแหน่
โอ้ย
<laughs> กดยกมือยกนิ้วมือขึ้นเด้อบ่แม่นยกมือนิ้วลงนิ้วมือลงเด้ <laughs>
คิดในใจอยู่มันเห็นมาถ่ายแบบนี้มันต้องแม่นคิดว่าอยู่ว่ะ เพราะว่าเราสิ ไปเรื่อยๆหาไทยของ ไปอย่างนี้ว่า
ผมก็อยู่บ้านยางหลวงนี่แหมครับ อ่า
แกเอาออกแค่นั้นพี่แก
ถามไปถามมาเป็น เอฟ ซี พอดี <laughs>
อีกเจ้าน้อยก็ไปหาไทยผู้ตัดไว้ต้น
ครับอย่างน้อยก็หาทายหมู่ตัดอ้อยละ ทายแจมน้ำเสมอ แจมกันไปครับ
ไม่เอาเนี่ยมันต้องล่อลง
ตอนหมู่ตัดอ้อยนี่ ส่วนมากครับผมไปทายเนี่ยดราม่าหลายหลายครับพี่น้องมาม่าหลาย เพราะว่ามัน ส่วนมากมันจะเป็นอ้อยไฟไหม้ครับผมพออ้อยไฟไหม้แล้วทีนี้ พี่น้องเนี่ยที่ไม่ใช่ชาวไร่นะครับจะไปดราม่ากันเยอะครับ ว่าจุดไฟทำไมนะ มัน ซี พี เอ็ม สองจุดห้า มันเยอะเออ ก็ว่ากันไปครับ เขาไม่เข้าใจเนาะ โอ้ นี่ครับ นี่แหละเขาเรียกว่าหน้าตักหลังขุดครับ <laughs> ขุดมันครับขุดมัน เจ้า เยี่ยม เอาโอเคครับงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปครับ ยาวเกินไปพี่น้องก็บ่นอีกแหละ ถ่ายมาอย่างยาวครับแท้ว่าเรื่องคน <laughs> ไปเบิ้งว่าจบมันว่า แล้วแต่บางช่วงเวลาครับผมการดูคลิปนี่ บางคนมันไปถูกจริตเขานะครับมันไปถูกจริตเขาเขากำลังสนใจอยู่นะครับ เขาก็บอกว่าถ่ายอะไรสั้นจัง <laughs> ทำไมไม่ถ่ายยาวๆเลยให้ดูละเอียดละเอียดหน่อยครบๆหน่อยเออ บางคนเขาไม่ได้ คลิปนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะดูครับเขาก็แค่ดูเข้ามา บางคนที่เป็น เอฟ ซี อยู่เขาก็เข้ามากดไลค์ให้แค่นั้นนะครับผม ครับเอาเป็นว่าเอาสมมาพาควรครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ